ค่ะพี่ๆค่ะวันนี้พามาชมเป็น งานเดรสผ้าไหมนะคะ เป็นตัดเย็บจากไหมเก่านะคะพี่ๆค่ะอัดผ้ากาวซับในเรียบร้อยนะคะ ผืนนี้นะคะ ตัวผ้านะคะพี่ๆค่ะออกสีเขียวนะคะ เป็นไหมเก่าลายโบราณนะคะพี่ๆค่ะเรานำมาตัดเย็บใหม่นะคะ เป็น เดรสแขนยาวนะคะแขนจ้ำทรงตุ๊กตาสวยๆแบบนี้นะคะตัวนี้อกสี่สิบนะคะพี่ๆค่ะมีการแต่งนะคะแต่งด้วยผ้าไหมมัดหมี่นะคะไหมเก่ามัดหมี่นะคะ ทางด้านข้างแล้วก็ด้านบนแล้วก็คอเสื้อนะคะ แล้วก็แขนเสื้อตรงนี้นะคะแต่งด้วยไหมเก่านะคะ อกสี่สิบค่ะตัวนี้อกสี่สิบนะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นลายแบบนี้เหมือนกันกับด้านหน้านะคะ เราจำไว้นะคะจำด้านหลังไว้นะคะ ความยาวนะคะความยาวก็ประมาณ ประมาณเข่านะคะพี่ๆค่ะความยาวก็ประมาณเข่า ก็ถือว่าออกแบบได้สวยงามอีกตัวหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะก็ถือว่าออกแบบได้สวยงามนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ อยากชมเป็นภาพนิ่งแอดไลน์เข้ามา ชมขอชมเป็นภาพนิ่งได้นะคะพี่ๆค่ะ งานอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะอกสี่สิบราคา สองพัน บาทนะคะพี่ๆค่ะราคา สองพัน บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ